สวัสดีครับผม พบกับ ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมารีวิว คลื่นดักนกเขานะครับ หรือบ่วงนกเขาต่อดินนะครับผม มีอยู่สองโทนสีนะครับผมมี พันหลักด้วยลายพรางทหารนะครับผมแล้วก็พันหลักด้วย ใบหญ้าแห้งหรือใบไผ่แห้งนะครับผม นะครับขนาดของบ่วงนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสองนิ้วนะครับผม เอ็น สิบสอง ปอนด์นะครับผม สองปอนด์ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับ หลักจะเป็นหลักสเตนเลสนะครับ ยาว สองจุดห้า นิ้วนะครับผม พันหลักด้วยลาย ใบหญ้าแห้งหรือใบไผ่แห้งนะครับผม และอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี ลายพรางทหารนะครับผม พันหลอดด้วยลายพรางทหารนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางก็สองนิ้วนะครับผมเหมือนกันนะครับ เอ็น สิบสอง ปอนด์ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผมหลักสเตนเลสนะครับผม ท่านไหนสนใจจะเอาไปใช้งานนะครับผม ก็สั่งเข้ามาได้นะครับโทรมาสั่งได้โทรมาถามได้นะครับผม ก็เราจะทำเป็นผืนนะครับผม จะทำเป็นผืนนะครับ ผูกเชือกกราวนะครับ เชือกข้าวนะครับเชือกระวังหลักให้นะครับ ให้แบบนี้นะครับผมมันจะเป็นปลอกยางนะครับผม ปลอกยางครับผม นี่ก็ปลอกยางครับลายพรางทหารนะครับ ลายพรางทหารกับลายใบหญ้าแห้งนะครับแต่ว่าเอ็นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเหมือน ทั้งสองนะครับผม แต่จะต่างอยู่ที่ว่าพันหลักด้วยลายพรางทหารกับ ใบไผ่แห้งนะครับใบไผ่แห้งหรือใบหญ้าแห้งนะครับผม เชือกข้าวก็จะเป็นสาย พี อี นะครับผม สาย พี อี นะครับ จะเอากี่หลัก กี่บ่วง ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม หรือท่านไหนจะเอาไปเผาหลักเองนะครับเราก็มีจำหน่ายให้นะครับผม ท่านไหนที่เอาเข้าไปเข้าหลักเองนะครับจะมีหลักอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเอาไปซ่อมบำรุงนะครับ ที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับที่ท่านมีแล้วมันหยิกมันงอนะครับผม ก็สั่ง ไปเข้าหลักเองได้นะครับผม มันว่ามันเสียหายอะไรแล้วก็ มีจำหน่ายให้นะครับเอาไปเข้าหลักนะครับบ่วงไหนที่ที่ถ้าท่านมีแล้วนะบ่วงไหนที่มัน มันหงิกมันงอนะครับ ซื้อไปเปลี่ยน ซื้อไปเข้าหลักเอง ก็ได้นะครับ ตอนนี้ปั่นไว้อยู่ตอนนี้นะครับมีพร้อมส่งนะครับมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เส้นนะครับมัดละร้อยนะครับมัดละร้อยเส้นนะครับเราจะขายเป็นมัดนะเน้นขายเป็นมัดนะครับ เน้นขายเป็นมัดนะครับหรือว่า ถ้าท่านไหนสั่งบ่วงนะครับ แต่ว่าบ่วงแบบนี้นะครับ เราเสริมได้ครับ แบ่งให้ได้นะครับ ถ้าถ้าท่านจะเอา เฉพาะเอาไปเข้าหลักเองนะ เราจะขายเป็นมัดนะครับ เราจะเราจะขายเป็นมัดนะครับ นอกจากท่านสั่ง สั่งบ่วงเรานะครับ สั่งคุณเรานะครับ ขอแบ่ง ไม่เอาเป็นมัดได้ไหมเนี่ยไม่เอาเป็นมัดแต่ว่าขอแบ่งได้ไหมก็ได้ครับ ถ้าท่านสั่งคุณบ่วงจากเรานะครับ ผมถ้าเราถ้าเอาไปเข้าหลักเอง เราจะขายเป็นมัดนะครับ ตอนนี้ก็รอเข้าหลักนะครับ รอเข้าหลัก ให้ลูกค้านะครับผม พันเข้าหลักอย่างนี้นะครับ สั่งมาได้ครับ มันมีตั้งแต่ มีเซตแบบตอนนี้นะครับ สิบห้าหลักนะครับผม สิบห้าหลักสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ยี่สิบห้าหลักสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันจะเป็นชุดเป็นผืนแบบนี้นะ ทำเป็นผืนแบบนี้นะครับ สิบห้าหลักสองร้อยเก้าสิบบาท ยี่สิบห้าหลักสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม หรือท่านไหนจะเอาสิบ สิบเก้าหลักก็ได้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ สิบเก้าหลักนะครับ สิบเก้าหลักอย่างนี้นะครับ สิบเก้าหลักนี่มันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สิบเก้าหลัก สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเอาสามผืนนี่โปรโมชั่น ของเราก็จะสาม สามผืน หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมเก็บปลายทางนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นผืนละสิบห้านะ ผืนละสิบห้าหลักแต่อยากให้ ให้ดูให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ว่าเราจะเข้าหลักนะครับ นะครับ ใส่รังเก็บให้ท่านแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวอย่างคือมันสิบห้าหลักนะครับ นี่คือตัวอย่างสิบห้าหลักนะครับ ท่านจะเอากี่หลัก เราก็จะส่งให้แบบนี้ จะผูกให้ท่านแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ รอลูกค้าสั่งแล้วก็ผูกเป็นชุดเป็นผืนให้นะครับผม หลักเราก็มีนะครับ หลักเราก็มีจำหน่ายนะครับ หลักก็มีนะครับ มันหลักหัวไม้ก็มีนะครับ หัวไม้ นะครับ หลักหัวไม้ แต่ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ หรือจะเป็นหัว หัวตะกั่วก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม เชือกผูกขานกเขาก็มีนะครับ จะเป็นสาย พี อี นะครับผม สาย พี อี นะครับ มันจะนุ่มขา มันจะนุ่มนะครับ มันจะไม่ระคายเคือง ขานก นกต่อเรานะครับผม มันจะ มันจะนิ่มนะครับ ทำจากถักด้วย สาย พี อี นะครับผม ถ้าซื้อไปเราก็จะแถมเชือกหลังให้ด้วยนะครับ เชือกหลังนะครับ เชือกหลังก็จะเป็นสาย พี อี นะครับ เชือกหลังก็แถมไปให้นะครับ นะครับ เชือกสาย พี อี นะครับ สาย พี อี นะครับ มันไม่หนักนะครับ สาย พี อี ทนทานนะครับ ซื้อ ซื้อสายหน้าไปเราจะแถมสายหลังให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้สายหน้าเราจะ ต่อด้วยลูกหมุนนะครับ ต่อด้วยลูกหมุนนะครับผม ลูกหมุนตกปลานะครับ เป็นต้องหมุนตกปลานะครับผม นะหมุนตกปลาหมุนได้นะครับลูกหมุนนะครับผม หมุนได้ครับ ครับ ฝากด้วยครับผม คุณดักนกเขานะครับผมคุณนกเขา หรือบ่วงนกเขาต่อดินนะครับผม จะเอากี่หลักกี่ผืนก็โทรมาสั่งโทรมาสอบถามได้ครับผม โอ้ลืมไปตะกัวเราก็มีนะครับตะกัว ตะกัว ตะกัวเราก็มี ตะกัว ลูก มันไม่แกะแล้วนะครับตะกัวมัน แปดสิบกรัม นะครับตะกัวแปดสิบกรัมนะครับผม ก็มีให้นะครับก็มีจำหน่ายให้นะครับมีจำหน่ายนะครับผม ตะกัวนะครับของเพิ่งเข้ามานะครับผม นะครับของเข้ามานะครับผม กัวแปดสิบกรัมนะครับ รับประกันเอาอยู่ครับ ดึงไม่ขึ้นแน่นอนครับนก นกเฉลยนะครับหนักมาก แต่ละก้อนหนักมากครับ ฝากด้วยครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสับต้นตะไคร้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรสินค้าอะไรดีมานำเสนอ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ